ย
นั่นไง
หมายถึงอะไรบ้านโยก
โอ้พี่ ขอโทษทีพี่
บ้านโยกเหรอ
โยก
ตอ
ทำบ้านโยกเลย
น ผมพอดีตอนเยี่ยมผมสะบัดแรงมานะ
ไอที่บ้านโยกหมายถึงอะไร แผ่นดินไหวใช่ไหม
โดนเมียทุบโดนเมียทุบประเดี๋ยวเหี้ย ไอ้สัตว์ มันโยกอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแทงหันกวางหลบหลีกไอ้สัตว์
โอ้โห
หมอหมีไม่ฮิ
เด็กไร้ค่าลงว่ะ
เฮ้ยกินตัวรับ
วหมอหมีไม่ฮิว ระวังรูด
มันบุกบ้านแล้วอะ
ออกยาอะไรไปวะ
ธรรมดา
มันจะจบปันด้วยล่ะ
เอ้ยอย่าพึ่งดี
ไอ้เหี้ยถ้าจบปั้นก็ดีเราลงมังกรยาวๆเลยกดไว้ไปแล้วอ่ะ
โอเค
แต่ว่าเรากันก่อนเรากัน
จะได้ไวไหมเนี่ย
มังกรสำคัญกว่าวอใช่ปะ
ก่อนเรากันก่อน
ไม่ได้การมันไม่ได้ตีป้านใจเย็นๆมันก็แค่ขนกันมันยืนหน้าป้านเราเยอะเฉยๆไม่ได้ตีป้านไอ้สัส
เฮ้ยไปไหน
ยากิ
กูเฉยๆกูไว้
กันหมดอ่ะ
อืม
ยากิเอาไอ้เหี้ยหันเออ โดนอะไรวะ อ๋อโดนพินตัวรับดีเหรอ
อืม
ไปไหนกันหมดอ่ะเต่ามะเฟือง
ไม่ต้องหาเรา
ตีอยู่จ้า
มันอยู่ทุกที่
ไม่ต้องหากูเรามีแค่นี้ไอ้เหี้ย
เออเรามีแค่นี้
เฮ้ยพิมพ์ตัวรับพิมพ์ตัวรับโอ้พี่โบชิบช้อง
แหมมาจิบฉองจิบฉองแหมดีโบจิบฉองแหม
สอง ติดบล็อกมาแน่เลยบอก12อ่ะ
อะไร
เออเออเออ
เออ
อืมอืม ติดเหมือนกัน
ติดเหมือนกัน
เออ
ไม่ใช่บ๊อบนะติดติดอ่ะคำนี้ไม่ใช่บ๊อบนะ
โอ๊ยแข็ง
โอ้ บ้านเราเยอะ
โอ้แข่งเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยโดนเตะ36,000ตาย
เยอะไปไหนวะ
อุ้ยรอดได้ไงเนี่ย
เกิดนอกบ้านเรา
ตาย
ที่ทำไมเรียกกู46,000เองวะไอ้สัตว์อะไรหายไป
โอ้ยนม 600ซีซี
เฮียมีมาใหม่ว่ะนม600 ซีซีเอาเรื่อง
นม600ซีซีใช่ไหมครับเหมือนกันใช่ไหม
เออเธอก็ทำใหญ่เกิน ไอ้เหี้ยของเดิมไม่มีเลยมั้ง
ไม่นะเดี๋ยวนี้ เขาลอกกันเป็นพันแล้วไอ้เหี้ย
600 ซีซีเหรอ
เออ600 ซีซีเนี่ยไอสัตว์ 100 ซีซีกูต้องมาสู้ละ100
อันนี้คือพูดถึง
ซีซีกูไปไหนวะ
เออว่ะเหี้ย
เอ้าแม่งสองรอบแล้วกับพินตัวเนี้ย
เออว่ะเหี้ย100 ซีซี
100 ซีซีกูไม่อยู่ว่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคู่แข่ง100 ซีว่ะไอ้เหี้ย
เออ
ได้เลยนะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
อยู่นี่อยู่น้องเดีย
ไอสัตว์600 ซีซีว่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรเอาอ่ะไอ้เหี้ย100 ซีละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตอนนั้น เรียกน้ามาดูไอ้เหี้ย
ไหนไหนมันขิงกูเหรอ
เออมันขิงกูเหรอไอ้สัตว์อีนมใหญ่แม่มึงสิ
ไอ้เหี้ยแล้วกูเล่นอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย แม่ง
โอ้ยเล่นเล่นไปเถอะ คนมีแค่นี้
เฮ้ยโด
แต่
ไม่ตีหมอกูเหรอ
ตัวกำลังใจเยอะอยู่นะ
โดข้อความเข้าแล้วโด
เออเออเออ
ตัวกำลังใจร้อยอ่ะเป็นร้อยอ่ะ
เออ
เหี้ยกูพลิกใครไม่เข้าเลย
มาดิอยู่ไหนกันน่าอยู่ไหนกัน
ไม่เอา
อยู่บ้านสิจ้าเธอไปเล่นบ้านมันพวกฉันอยู่บ้านเรา
น่าทุกคน
เออใครตีแต่หมอแหละอยู่ที่อะไรเนี่ยตีหมออ่ะโอ้ยอยู่ข้างบนกูด้วยว่ะเอาละกูต้องเล่นเครื่อง
เออ เอาละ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 เป็นไงมึง
โอ้ยวอ
อยากเก่งไอ้เหี้ย
วอมันวอกัน15 นาทีไม่ได้วอ3 นาที
พี่โจ๊กกับสัตว์เอ้ย
อ่ะเข้าบ้านเข้าบ้าน
เดี๋ยวเราก็ไปเจอในมังกรไอ้นม600ซีซีอ่ะ
เอาละ กูจะฟ้องน้ากูว่าทำใหญ่กว่าของน้ากูไอ้สัส
ไอ้เหี้ยใหญ่กว่าแบบหลายเท่าตัวไอ้เหี้ย
เออ
คือของน้าแม่งกลายเป็นไอ้นี่ไปเลยจุกนมอ่ะ
เออ เป็นแค่หัว
เห็นแค่หัวใช่ไหม
เออ จำไว้ ยังไงอ่ะเขาก็ดูดแค่หัวนั่นแหละเขาไม่ดูดทั้งนม ทำใหญ่ไปก็แค่นั้น
จริงเหรอใช่ไหมไม่ต้องมีก็ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่แต่วอดก้าปกติเขาขยำไหม
อืม
อันนี้คือถามวอดก้าหรือถามคนถามคนที่นั่งข้าง
จะพูดยังไงดี
อ๋อโอเคโอเคโอเคก็ถามคนถูกใช้งานกับคนใช้งานไง
ๆอ๋อไอ้เหี้ยแล้วก็ถามว่าขยำคนไหนอะจบเลยนะไอ้สัตว์
อ่า
มีคนเดียวค่ะ
เออมีคนเดียวค่ะ
รู้ได้ไงวะ
อ้าว ก็เขาพูดมา
ไหนขึ้นไหนขึ้นไหน
นี่นี่ผัวสะกิดละผัวสะกิดละ
ไอ้กินรัก
ไม่ใช่
โอ้หมาแบบมโหฬาร
มาแบบไม่ขาดสายอ่ะ ปุ๊บ
มาถึงปั๊บแม่งหันส้นตีนใส่กูปุ๊บเลย
เยอะไปเนาะ
เออ อยากเล่นธนูนะแต่ว่าธนูไม่งยืนส้นตีนไม่ได้ไอ้เหี้ย
โหดีเลย
มีครับ
เข้าวิ่ง
นะ
มีธนู
เข้าวิ่ง
เออ
ขายมีธนูขายครับ
สุดตัว
ไม่ซื้อจ้ายืมจ้า
ได้นะก็ได้นะ
ใช่ไหมเน้นยืมมาเนาะ
เออมาเปิดอีหน่อยดิ
เออเน้นยืมจ้าไม่เน้นซื้อจ้า
ก็ได้นะยากิประดับก็มีด้วยก็เอาประดับมาใส่ได้
โอเคโอเคเออเลิศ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  เดี๋ยวกูทายพี่นอกก่อน เฮ้ยแทงปั้นแวะแทงปั้นทำไมทีหนึ่งวะ
อ้าว
เป็นพิธีเหรอ
ใช่ทำพิธีกรรมยากิอย่าพูดทีเชื่อคนอื่นเขาไอ้พวกเล่น
อุ้ยเขาจบปั้นแล้วดีใจ
ไอ้ ไอ้พวกเล่นนินทั้งหลายไอ้พวกเล่นนินทั้งหลายมันนุสัมไม่รู้
จบปั้นสักที ตีปั้น ตีปั้นกูสักทีตีปั้นกูสักที มันจบปั้นนะมันจบปั้น
ไม่โปะ
เหรอไอ้เหี้ยกันยี่
ช่วยมันตี
เออมัน
สัตว์
ปั้นไหม
จบปั้นมากันนี่ก็มาดิ
แล้วกูอยู่ในบ้านไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต้องตีเหี้ยมนแคนอือหือไอ้สัตว์มึงฆ่ามันทำไม
ช่วยมันตีปั้นหน่อย
โอเล่นฆ่ากูเร็วโอเล่นฆ่ากู
โอ้ย
โอเล่นฆ่ากูโห
ไม่ทันได้ยิงเลย
เหี้ยโอเล่นฆ่ากูเร็ว มันจะจบจริงป่ะกูจะได้ไม่กดยางคัมภีร์
จบจริงอะไรล่ะมันตีจนจะแตกแล้วมั้งปั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่มีลูกแก้วไอ้สัตว์ว่ากล้าไปแดกหมดเลย
เนี่ย
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะ
เอ้ยหมอยทำอะไรอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยเตอเมอร์คลามไปไหนอ่ะ
หลามเหี้ยกูยืนอยู่เนี่ยไอ้สัตว์
ฮัลโหลมาเร็วมากันปั้นเร็วมีตัวให้ตีเยอะแยะเลย
ไอ้เหี้ยแล้วหันมาเตะกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนิสัยไม่ดี
อือหือ
มันไม่
เออฆ่ากูทีอยากตายแล้ว
โอ้ยเหี้ยมึงไม่ต้องออกขอร้องหรอกมันตีมึงอยู่แล้วไอ้เหี้ย
มีบ้านใครบ้านมันบ้าน
ไอ้เหี้ยแข็ง
ไอ้กี่อย่าพูดว่าแข็งดิแข็งเลย
อ้าวโอ้ยสะท้อนดีว่ะ เห็นฮัน
แม่ง
อย่า
ฮันเข้า
ดูตอน
ทำหมอฉัน
มาตีมาตายมาตายหลายรอบ
ด่วนอ่ะ
ขอร้อง
อี600 ซีซีมานี่มา
นี่ไปเหี้ยแพสซีฟกูเกิดไวหรือวะไอ้เหี้ยเกิดไวชิบหาย เกิดมาเสิร์ฟพวกมันเนี่ยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยไหนว่าตีปั้นวะกูเกิดมามันเลี้ยวมาใส่กูทุกคนเลยเนี่ยไอ้เหี้ยแต่ไม่ใช่
ชีเสิร์ฟ
มันตีปั้นแต่ว่ามันให้ความสำคัญมึงก่อนไงอันดับแรกไง
คน อ๋อ ไอ้เหี้ยน่าดีใจเนาะเหี้ย
เออดีใจปะล่ะ
กูไม่ใช่วัดก้าไอ้สัตว์
อืม
ทำไมอ่ะวัดก้าออกจะน่า
ไม่ วอดก้ามีคนเดียวที่ให้ความสำคัญคืออีหมีไอ้สัตว์
<laughs> มีแต่คนรักเนาะ
เออตามล้างตามเช็ดไม่เลิกเลย
แม่ง เล่นกูตายสัตว์เอ้ยแต่มัน
พี่ได้แล้วครับพี่ชายพี่ได้แล้วครับพี่ชายพี่ได้แล้วครับพี่ชาย
ไอ้เหี้ยป่านกูไปไหนหมดว่าวันนี้
เหี้ย ไอ้สัตว์พี่โป้ไม่หมู่ว่าไอ้เหี้ยต่อยอยู่นั่นแหละ ไอ้เหี้ยปั้นก็จะแตกแล้วนี่หว่า
โอเมก้า
แล้วป่านไอ้เหี้ยอะไรออกกับหมอออกดีดีขึ้นเสียงขึ้นเหี้ยขึ้นแตกอะไรเนี่ย
เออ
หมอบูหรือเปล่า
ไม่ใช่ออกกับหมอธรรมดา
เฮ้ยไม่จบปั้นว่ะ มาหน้าบ้านหน้าบ้านแม่พี่แล้วแม่จ๋า
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่นี่ไง
เหี้ยวัดกล้ากันคนเดียวก็พอแล้วไอ้เหี้ยต้อง
แม่จ๋า
เออวอดก้าแม่ง
ถึงมือ
มารับ
พิษคนเดียวมันก็ตายหมดแล้วน่ะ
เออ
ใช่ไหมพี่2,000อ่ะนะ
ใช่เอ้า
ถึงเหรอ
ถึงเหรอ
แรงมาก
ไอสัตว์เอ้ยนึกว่าคลาสสาม
โอ้ย เหี้ยสะท้อนมอน
เมื่อกี้เห็นสะท้อนอ่ะ
<laughs> เอ้ยกูทะยานขึ้นกลับมาที่หนึ่งแล้ววะไอ้เหี้ยวัดกล้าอยู่ที่เท่าไหร่วะ
สุดยอด ใจเย็นวอดก้ากันอยู่
เฮ้ยตีน้องช่วยหน่อยตีช่วยหน่อย เออ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ตายเหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
แต่แน่จริงก็จบปั้นกูดิเหี้ย
มันจบอยู่
มันกำลังจบอยู่ไม่มีใครปล่อย
ไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยตะกี้รักมึงมาตีปั้นใหญ่ดีเหี้ย
ไปตีปั้นเล็กนะอยากได้คะแนนเหรอไอ้เหี้ย
ไม่อ่านบอกไม่อ่านไลน์กลุ่มเหรอวะไอ้สัตว์
ใครมันอะ
กูโดนด่าสองตัวตีพร้อมกันไอ้เหี้ยโคตร
อ๋อมันตีกันไว้เผื่อแพ้อะไรอย่างเงี้ยปะคะแนนแพ้แล้วก็จะรีบมาจบปั้นอย่างเงี้ยปะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ก็บ้าชัยชนะ
ไม่นะ
เนาะ
เกิน
น่าจะประมาณนั้นแหละ
เขาก็หายชัยชนะไง
อ๋อ นี่ไงมันเลิกตีกันแล้วเนี่ย
มันรู้ว่าเราจะไปลงมังกรไง
เออ
โอ้โห30,000ไม่ได้ใช้
จะไปกินข้าว
มีข้าวอะไรวะ
มีหมอแล้วมันสบายแบบนี้นี่เอง
ก็ใช่ไง โอ้
น้องแข็งอีกแล้ว ก็ขยันแข็งจังเลย
มีหมอนะไอ้เหี้ยแต่ว่าหมอแต่งงานด้วยไม่ได้ไอ้เหี้ย เออจัด
เออ
ก็รักเพศเดียวกันไม่ได้เหรอ
เหี้ยโคตรเอ๋อไอ้เหี้ยไม่รู้ทำเพื่ออะไร
เออ
ลงวอไม่มีดอกไม้ไอ้เหี้ย
อืม ก็เดี๋ยวค่อยเอาตัวของ
นี่ไงยันยายเพศก็มีแล้วนี่
ก็มันไม่มีสุสานไม่มีอะไรเลยยาวแต่
โอ้ยไม่ใส่ก็ได้สุสาน
นี่โม
โอ้ยสุสาน
นะ
หมอชายใช่ปะ
ไอ้เหี้ย ถามว่า
โม
มันไม่ได้
ใส่
หมอชายใช่ไหม
สำคัญอะไรขนาดนั้น
เออ ใส่ไปก็ไม่
ถ้าหมอชายอ่ะเอาสุสานมาแลกกับพี่ แล้วก็เอาเสื้อไปสนเข็มเอา
น่ะ น่ะ
อืม
ตอนประกาศรับไม่เห็น
ก็มัวแต่อยู่นี่ไงเข้าเมืองอยู่ไง
มัวแต่เต้น TikTok อยู่ไงมัวแต่แบบลง
เออ
story
ใครวะ
วันนี้ทำอะไรดี
ใคร
กระหนุกไง
ใช่เหรอผมไม่ค่อยอัพนะ story อ่ะ
ใช่ เอา
เดี๋ยวโดนตีหัว
เป็นกันไป
มึงเกิดมาฆ่ากูแล้วอีพีเนี่ยกูรู้ว่ามึง
ตีมันคืนดิ ตีหัว
ฮิวฮิวฮิว ฮิวเออ
ได้โปรดขอสหายหน่อย
ได้โปรดมาจบปั้นของฉัน
นี่ไงโดนจนได้เฮีย บอกแล้ว ไอ้เฮียอะไรวะตีไวกูแม่งบั๊กส้นตีนเลยเนี่ยไอ้เฮีย
โมโอโมโอวะ
โอ้แม่แม่แม่ไปไหนอ่ะแม่
ยิงช่วยแล้วเมื่อกี้ช่วยแล้วนะ
โอ้ลูกแก้วหมดโอ้ไม่รอด
โอเคไม่รอด
ฉันตาย
ไม่รอดเหมือนกัน <laughs> โอเคไม่รอด
โหบ้านใครอ่ะ
ไอ้เฮียกูแข็ง
มาถึงกับ แดดล็อกหมอฉัน
อือไอ้ซ่า
หมอ
เฮ้ยปันจะแตกแล้วเร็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 วดีใจจัง
ปล่อยมันตีไปดีกว่า บางมาตีปั้นเร็ว
ไป
เฮียไม่ตายว่ะโอ้โหเฮียโดนท้อนหมดเลยนะไอ้หนก ไอ้หนกหรือไอ้หอยวะเมื่อกี้
ตีพินใช่ไหม ตีพินใช่ไหม
อืม
ถ้าตีพินผมเมื่อกี้เนี่ยโดน
อ้าว
โดนอะไรตายวะ
ตื่นจากฝัน
เอ้ยเธอต่อยหมอยแล้ว
ยากิยิงกูหรือเปล่าเมื่อกี้
อ้าว
อืมมันยิงกันไม่ได้
ความรู้สึกเหมือนโดน
ยาคี
งงแม่งตีบอลอยู่แม่
ความรู้สึกเหมือนโดน
เออ
งบอลไม่ตีทำไมตายวะ
หมอไงเมื่อกี้โดนลุมหมอกับทวน เฮ้ยเฮียกูไม่น่ายิงบังเลยโอ้โหให้บังตีปั้นดีกว่า
ไอ้เฮียกูตีพินตัวรับเข้า3,000นี่เป็นไงเจอบังบุตาฟา
นี่ไงบังมุตตาฟาหรอบังมาตาพุทธ
คนละคน
เอา
ลูกแก้วหมดอ่ะ
นี่ไงโอ้ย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 ยิงยิง
ไม่ไปครับ
ซื้อ
ยิง
ซื้อลาซาร่าดิเผื่อมีขาย
ยิงอีก ยิงอีก
เออคือไอ้มันแขน
ตีดาบตีดาบปึ้งมนแคน
ไอ้เฮียสะท้อนดาบนั้นคือสุดย่อง
เจ็บเจ็บโอเค
เฮ้ยเร็วๆสามตัว
ตียูตียู
อี 600อี 600ซีซีเฮียมึงตีหมอ
ตื่นจากฝันนี่ดาบปะ
ทวนทวน
กูช่ำเลยนี่ค่ะ
เอาทวนเหรอไม่ใช่อ๋อพูดผิดพูดชื่อผิด
แม่ง
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวเหี้ยอะไรชื่ออะไรวะ
เด็กไร้ค่า เด็กไร้ค่า
เออเด็กไรค่า
ดาบดาบหนึ่งไรค่า
อ่า
ไร้ค่าสมชื่อ
<laughs>
แต่มีช่วงหนึ่งนะช่วงที่มันไม่ไร้ค่า
เอ้ย
ลามลูกแก้วหมดอ่ะ
คุมอะไรโรมันดูไปทำมาดูมาก็เฉยๆเนาะโรมันหญิงอะ
ไอ้ทวนไอ้เหี้ย ไอ้หนกไอ้หนกไอ้เหี้ยเอ้ยหนกไปก่อนกูแล้วให้หนกก็ได้
ไอ้เหี้ยขอยกแขนก่อนหมอกูขอยกแขนก่อน
ขอขอหนีวอดก้าหน่อยขอหนีวอดก้าหน่อย
ไอ้สัตว์ พันกวางแม่งไอ้เหี้ยเตะหน้าเตะหลังเลยสัตว์
หมอกูขอยกแขนก่อนก็ไม่ได้พวกเหี้ย
เหม็นเต่า
เฮ้ย
ทำไมโพมันเดินปกติวะมันเดินเอื่อยๆอะโพอะ
ใช่หรือเปล่า
ตัวส้นตีนไง
อืออือ โอ้ยอีเหี้ย ตายกับอะไรเนี่ย
<chuckles> แม่ร้องดังมาก
เออ กำลังจะฆ่าเขาไงแต่ตายก่อน <laughs>
เตรียมตัวรับแล้วเอ้ยโพไซดอนโพไซดอน
ไอ้เหี้ยบวก 12 ไอ้สัตว์เอ้ย
อ้าวกูขึ้นมาที่หนึ่งได้ไง
กูวิ่งตีใครไม่ได้เลยสหายกูไม่ติดเนี่ยกูโคตรเสียเวลาเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยติดบวก12กับใครกูฆ่ามันได้อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย แม่ง มารอมันมารอกันหน้าบ่อเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งมันมายืนรอหมอเกิดกันหน้าบ่อเนี่ย
ไม่ย้ายไม่ย้าย
มันยายยิงโย
ไม่เยาไม่เยอะ
หลามวิ่งรอด้วยดีโอ้ หลามจุ่มหมออะครับหลามจุ่มหมออะครับ
กูจุ่มได้มากกว่านี้จุ่มจุ่มจุ่มปลาทู
ไม่ใช่เข่ง
ใครจะไปรู้ว่าจุ่มมันอยู่ในเพลง
ไม่ใช
อืม่
หืมเป็นยังไงวะ
จุ่มมันอยู่ในเข่งจุ่มมาดึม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 
พูดอะไรอ่ะฟังไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย คนละ
เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนตีบวก12เอ้ยขอพิษไหนก็ไม่ได้
เมื่อกี้ออกพินช้าไปไง
เอ้าจบแล้ววะ
อุ้ยอะไรวะ 30 อ๋อมันปั้นแตก
โหปั้นแตกไอ้เหี้ยเอ้าที่หนึ่งได้ไงวะเหี้ย
เข้าว่ะ เหี้ยเอ้ย
เออ
เฮ้ยชนะวอดก้าอุ้ย
เธอ
โดแม่งไม่ได้นะตระกูลหอหีบอ่ะ
แค่ 100 คะแนนเอง